นี่ นะฮะ ครับสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะ มาครับผม <laughs> วันนี้ก็มากับจานแม็กครับเดี๋ยวมาไปดู นะมอไซค์ นะเขาจะขายนะไม่ไกลนะอยู่นี่อำเภอกมลาไสยอาจารย์
แม่นครับ
อำเภอกมลาไสยนะครับไม่ไกลนะครับก็เลย
ขึ้นอำเภอเมืองบ่วะ
อ่า อำเภอเมืองป่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมก็เลย
จัก บ่บ่กระแสกับเมืองนี่ล่ะ
บ่า เป็นคนกาฬสินธุ์ยังไงวะคือโบจักเขตนั่นเขตนี้ปะ เปลี่ยนแนวบ้างครับเดี๋ยวดูมอไซค์คันนี้ ว่ามันจะได้ราคากันไหม ใครเล่นบ้างครับ พี ซี เอ็กซ์ นะครับ มอไซค์
GPX
เออ GPX ป่ะ
เออ GPX
GPX Demon ป่ะ
ร้อยเก้าสิบเจ็ดซีซี
ร้อยเก้าสิบเจ็ด
แม่น
กับสองร้อยซีซี Nexus สองร้อยซีซีครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันครับเนี่ยถึงแล้วนี่บอกข้างหลังนี่ป่ะ
โอ้โห
ไป
สุดซอย
เนี่ยฮะ <laughs> ได้มาแล้วครับผมพอดีเขา ไม่อยากให้ถ่ายคลิปนะครับ พอดีเป็นนายกนะครับนายกแถวกาฬสินธุ์นี่แหละครับ เขาขายนะครับเขาเลยไม่อยากให้ถ่ายคลิปนะครับ ที่ตอนไปซื้อนะครับก็เลยขับมาแล้วครับขับมาแล้วนะฮะ GPX ครับ นี่ฮะไม่รู้รุ่นอะไรนะครับแต่ผม รู้จักแต่ยี่ห้อครับรุ่นนี้ ฮะ GPX ครับ สองร้อยซีซี ครับ โช้ค upside down ด้วยครับปั๊มนะปั๊มเบรกคู่หน้าครับ นี่ฮะ เดิมๆน่าจะไม่ใช่แบบนี้นะ น่าจะมีการถอด <laughs> กรองอากาศออกแล้วนะครับเนี่ยฮะเขาไม่มี กรองแห้งกรองอะไรใส่เลยเดี๋ยวผมจะซื้อใส่อยู่นะครับกรองแห้งนะฮะ เนี่ยท่อก็เปลี่ยนมาใหม่ครับ เดี๋ยวค่อยฟังเสียงกันครับ นี่ฮะ อันนี้ก็แต่งไปเปลี่ยนท่อครับเปลี่ยนท่อแล้วก็ เบาะนี่น่าจะเป็นเบาะเดิมปะไม่แน่ใจครับผมว่ามอไซค์ผมไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ นะฮะนี่ฮะ กับไฟ นะฮะไฟท้ายครับ เครื่องยังไม่มีแกะนะครับเครื่อง นี่ฮะ ซื้อมาแบบนี้เลยนะครับมีเล่มทะเบียนนะครับทะเบียนก็ ขาดหลายปีนะครับ น่าจะต่อตั้งแต่เขาซื้อครับเพราะว่ารถคันนี้มันปีหกเอ่อ หกศูนย์ นะฮะ ปีหกศูนย์สองพันห้าร้อยหกสิบครับ ยางเขาเปลี่ยนมาใส่ใหม่ครับเป็นยางเป็นลายบ้างครับไว้ลุย นะฮะ นะฮะแล้วก็มีเปลี่ยน ตาไฟครับเนี่ยฮะ กลางคืนก็จะเป็น ประมาณนี้ครับ ไม่สว่างเท่าไหร่นะ ไฟตัวนี้ นี่ฮะ ตัวนี้สูบเดียวนะครับคาบู คาบูริเตอร์ครับเราขี่เล่นครับใครอยากได้ก็ลองมา ดูครับผม ตัวนี้ เนี่ยฮะ ผมเห็นที่แรกผมก็ชอบนะครับผมก็เลยวิ่งไปซื้อเอาเลยขับมาเลยครับ ขับมาเลยครับคันนี้ สีลวดครับ ยังไม่ได้ล้างครับ มายังไงขายอย่างนั้นครับ ถ้าไม่มีใครซื้อก็น่าจะไว้ขี่ครับ ไว้ขี่เล่น นะฮะ สองหมื่นห้าครับตัวนี้ ขายสองหมื่นห้า ใครอยากได้ก็ลองเข้ามาดูครับ แต่ถ้าไม่ได้ขายก็เอาไว้ขี่ครับ ราคาลดได้ครับลดได้เนี่ย ข้างล่างก็จะมีที่ ตึงโซ่เขาเรียกนะฮะสเตอร์ก็โอเคครับสเตอร์สเตอร์ยังเยอะๆเลย นะฮะ มาดูไมค์ครับ ไมค์สองหมื่นนะครับผมไปซื้อตอนผมไปซื้อเนี่ยไมค์สองหมื่นนะครับผมขี่มาก็ อ่า สี่สิบเอ็ดโลครับขี่มาจากกาฬสินธุ์นะ นะครับ นี่ฮะ ไฟพามาจึ๊บ มีตรง ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวตรงนี้หักครับ นะฮะ มันหัก มาดูท้ายครับ นี่ฮะ แล้วก็ตรงนี้ครับ ปั๊มเบรกครับ หักครับ ไม่ใหม่เลยเนี่ย น่าจะหักกับเขาแล้วครับ ลดได้ครับราคานี้ครับ นะฮะ มาเดี๋ยวมาลองฟังเสียงดูครับ GPX ตาตรงไหนตรงนี้ นะฮะ แบตเตอรี่เขาไว้ตรงไหนอะใต้เบาะนี่มั้งครับเนี่ยฮะสาย ไม่ น่าจะใช่ครับ หาแบตเตอรี่ไม่เจอ น่าอยู่ใต้เบาะนะครับ นี่ฮะ <laughs> ฟังเสียงลั่นๆดู ก็ไม่ลั่นเท่าไหร่ครับ ไม่ลั่นเท่าไหร่ครับ มาใครหาอยู่ครับ GPX ครับ ยี่ห้ออะไรไม่รู้นี่เฮ้ยเนี่ยครับภาษาอังกฤษผมอ่านไม่เจอนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นโลโก้เดิมๆครับเนี่ย ตัวนี้ นี่ฮะ คลาสดีครับ ตัวนี้ คลาสสิกดีนะครับแต่ ผลิตที่จีนนะครับรถยี่ห้อนี้แต่ แต่ เจ้าของเป็นคนไทย นะฮะ มาครับผมไป มอไซค์ครับเอาทุกอย่างครับ นะฮะขอให้มีกำไรร้อยสองร้อยก็เอาครับ ซื้อมาขี่เล่น ถ้ามีคนอยากได้ก็เดี๋ยว ขายต่อครับ อันนี้ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมคิดถึง คิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ